คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราเข้าสู่เดือนธันวาคมนะครับ บทเพลงคริสต์มาสล่องลอยไปทั่วเส้นทางที่พวกเราก้าวเดินไปตามท้องถนนนะครับ นี่ขนาดเราอยู่ในประเทศที่ไม่ได้นับถือคริสตศาสนาเป็นศาสนาหลักนะครับ บรรยากาศของคริสต์มาสจึงเป็นบรรยากาศของชาวโลกก็ว่าได้ครับ แต่ใครจะรู้ความหมายที่แท้จริง หรือสิ่งที่ความเป็นเทศกาลความเป็นวันคริสต์มาสนั้นซ่อนไว้อยู่ครับ รายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตนะครับ จึงขอนำสิ่งที่ซ่อนไว้ในความหมายที่ลึกซึ้ง ในความเป็นจริงที่ชัดเจน ในความเป็นหนึ่งเดียวที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ของ The Spirit of Christmas ครับ เราจะมาฟังกันยาวๆไปครับ ห้า ตอนตลอดทั้งเดือนธันวาคมครับ วันนี้ใน อี พี แรกนะครับ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าจะให้ดีต้องมีช่วงเตรียมตัว แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคริสต์มาส เทศกาลคริสต์มาส วันพระคริสตสมภพ หรือวันคริสต์มาสเนี่ย ต้องมีการเตรียมตัวครับ เตรียมตัวเพราะอะไรนะครับ ท่านผู้ฟังครับ เราลองนึกภาพนะครับ เวลาที่เรารอรถเมล์หรือเวลาที่เรามีนัดกับคนรักของเราเนี่ย ความรู้สึกของการรอคอยมันจะแตกต่างกันครับ ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับ ถ้าเรายืนคอยรถเมล์เรารอคอยคนที่เรารัก กับถ้าเกิดคนคนหนึ่ง คนที่เรารักนั่นเอง ภรรยาของเรากำลังจะมีบุตร กำลังจะมีลูก เราใช้เวลารอคอยหลวมๆประมาณ เก้า เดือน แต่การรอคอยนั้นสำคัญกว่า การรอคอยนั้นมีความหมายมากกว่า เพราะเราไม่ได้ยืนคอยรถเมล์ เราไม่ได้ยืนคอยแค่คนรักที่จะมา แต่เรารอคอยชีวิตหนึ่งที่จะเกิดมา ผมกำลังจะบอกว่า วันพระคริสตสมภพวันคริสต์มาสเนี่ยครับ คือวันที่เราระลึกถึงการประสูติของพระเยซูเจ้านะครับ ศาสดาของคริสตศาสนาก็ได้ หรือใครจะคิดในมุมบุคคลสำคัญหรือใดๆ แต่ชาวคริสต์ครับเขาเชื่อกันว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยก็คือพระเป็นเจ้าพระบุตรของพระบิดาที่มาประสูติบนโลกมนุษย์นะครับ รับสภาพมนุษย์แล้วก็เป็นมนุษย์เหมือนเรานี่แหละครับ แต่ว่าเมื่อเป็นมนุษย์แล้วก็มีภารกิจ มีพันธกิจ มีสิ่งที่เจตนาของการลงมาอยู่บนโลกมนุษย์ครับ แต่ว่าสัปดาห์นี้เราพูดกันแค่ว่า ต้องมีการเตรียมตัวนะครับ เพราะฉะนั้นประการที่ต้นของวันคริสต์มาสเราจึงเตรียมตัว เพื่อนผมคนหนึ่งครับก็ทำงานอยู่ที่โรงแรมที่มีชาวต่างชาติเนี่ยมาพักผ่อนมาเที่ยวมาอยู่มาพักเนี่ยเยอะนะครับ ใกล้วันคริสต์มาสก็เลยโทรมาถามที่วัดนะครับ ที่อัศวิหารอัสสัมชัญนี่แหละครับว่าเอ๊ะจะมีพิธีกี่โมง จะมีกิจกรรมอะไรไหม เพื่อจะได้บอกเล่าให้กับบรรดาแขกที่มาพักและเป็นชาวต่างชาติ เพราะว่าเขาก็จะนึกถึงวันคริสต์มาส วันคริสต์มาสจึงสำคัญครับ แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือการเตรียมตัว คริสตชนเตรียมตัวด้วยวิธีนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เราทำการเตรียมวันคริสต์มาสเนี่ย เราเรียกว่าเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้านะครับ เราใช้เวลาประมาณ สี่ สัปดาห์ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่วันอาทิตย์ที่น่าจะสักวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานะครับ คริสตชนก็เริ่มเลยครับ มีมิสซาตามปกตินี่แหละครับ แต่สิ่งที่ถูกจัดในพิธีกรรมนะครับ เขาเรียกว่าในพิธีกรรมเนี่ยเขาก็มีการเตรียมเรื่องของอาภรณ์พระสงฆ์นะครับ จะสวมเป็นสีม่วงครับ สีม่วงเราจะระลึกถึงสีที่ดูมีความทุกข์ใช่ไหมครับ จะเห็นในช่วงเทศกาลมหาพจน์ด้วย แต่ความทุกข์ของการเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าเนี่ยมันไม่ได้เป็นความทุกข์ในแบบที่อัตคัดข้นแค้น แต่มันเป็นความทุกข์ที่เกิดจากการที่เรานั้นเตรียมตัว ไม่ได้เป็นความทุกข์ในภาคของความเศร้าสร้อยครับ แต่เราเน้นถึงการที่พระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยทรงถ่อมองค์ลงมา เพราะฉะนั้นเราจึงรอคอยด้วยการเคลียร์ตัวเองอะครับ คือการใช้โทษบาปของเราเพื่อรองรับเพื่อรอคอยความชื่นชมยินดีที่จะมาในไม่ช้านะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาไปโบสถ์นะครับ เวลาไปวัดคาทอลิกในช่วงเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าเนี่ย โอ้เขาก็จะพระสงฆ์ก็จะสวมอาภรณ์สีม่วงนะครับ และเราจะเห็นครับว่าจะไม่มีบทเพลงที่เขาเรียกว่ากอริอานะครับ หรือภาษาไทยก็ใช้คำว่าพระสิริรุ่งโรจน์ครับ ทีนี้เวลาที่เราเตรียมตัวเนี่ยครับ เราจะเตรียม สี่ สัปดาห์ใช่ไหมครับ เพราะเราเน้นไปที่บุคคลที่มีบทบาทสำคัญครับ ก็คือพระนางมารีนะครับ พระนางมารีก็คือมารดาของพระเยซูเจ้านั่นเองนะครับ ผู้เป็นแบบอย่างความพร้อมในการต้อนรับแผนการของพระเจ้า ถ้าเกิดพระนางมารีเนี่ยไม่ตอบรับว่าจะเป็นมารดาของพระเจ้านะครับ เหตุการณ์นี้ก็จะไม่เกิดขึ้นครับ บุคคลที่สองนะครับ ที่เป็นคนสำคัญในสิ่งที่ในเทศกาลนี้ระลึกถึงนะครับ ก็คือท่านนักบุญโยเซฟครับนักบุญโยเซฟเป็นใครครับ ก็คือเป็นเราใช้คำว่าบิดาเลี้ยงของพระเยซูเจ้านะครับ ก็เป็นบุรุษผู้ชอบธรรมครับ แล้วก็ได้ทำพันธกิจนี้ให้สำเร็จด้วยนะครับ นอกจากตอนแรกที่ได้ยินว่าแม่พระท้องอะไรต่างๆ ก็เหมือนรับไม่ได้นู่นนี่นั่น แต่ที่สุดก็ยอมรับน้ำพระทัยของพระ แล้วก็เข้าใจนะครับ เมื่อยอมรับเข้าใจก็ทำหน้าที่ของสามีที่ดีก็คือปกป้องคุ้มครองทั้งพระมารดามารีอา แล้วก็พระเยซูเจ้าเลยครับ อีกคนหนึ่งครับ เอ๊ะ เขาพูดถึงพ่อแม่และคนนี้จะเกี่ยวข้องยังไงครับ เขาชื่อว่ายอนผู้ทำพิธีล้างนะครับ ท่านเป็นประกาศกครับแล้วก็ประกาศให้คนกลับใจกลับใจทำไมครับเพื่อเตรียมรับพระเมสสิยาเพราะฉะนั้นพระเมสสิยาเราก็หมายถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะมาประสูตินะครับเห็นไหมครับการเตรียมตัวนี่มีทั้งเรื่องของภายนอกภายในความระลึกถึงสิ่งที่สำคัญครับทีนี้เวลาที่ไปวัดเนี่ยครับเขาจะมีอ่านพระคัมภีร์นะครับก็จะมีบทพระวสารจะมีบทอ่านต่างๆนะครับสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยเขาจะเน้นที่เกี่ยวกับวาระสุดท้ายวาระสุดท้ายก็คือว่าเขาจะพาคนฟังพระคัมภีร์ฟังพระวาจาเนี่ยไปให้เข้าใจว่า ชีวิตย่อมต้องมีการจากลาการจากไปย่อมมีการสูญเสียย่อมมีวาระที่ทุกสิ่งจะสิ้นสุดนะครับเราเรียกว่าวันสิ้นโลกนั่นเองนะครับส่วนสัปดาห์ที่สองและสัปดาห์ที่สามเนี่ยก็จะเกี่ยวกับผู้นำหน้าพระองค์ซึ่งผมได้พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับก็คือยอห์นบัพติสตาสัปดาห์ที่สี่ก็เหตุการณ์ก่อนการประสูติขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าแต่มีรายละเอียดนะครับก็คือว่าในภาคของพิธีกรรมเนี่ยเขาจะเรียกว่ามีปี A ปี B แล้วก็ปี C แล้วก็จะวนไปนะครับเราเข้าสู่ปีนี้ก็คือปี สี่ ครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ก่อนการประสูติในสัปดาห์ที่สี่เราจะได้ยินเรื่องราวของแม่พระเสด็จเยี่ยมนางเอลิซาเบธเห็นไหมครับว่ามีรายละเอียดมากมายนะครับในส่วนของพิธีกรรมก็ดีในส่วนของอาภรณ์ของพระสงฆ์ที่ปรากฏภายนอกในส่วนของบทเพลงก็ดีครับแต่ทีนี้เวลาที่เราไปตามห้างนะครับหรือว่าเราจะเห็นเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าหรีดก็แล้วกันนะครับแล้วก็มีเทียนนะครับนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ศาสนาคริสต์เป็นต้นทานของประเด็นของเรื่องนี้ถ้าเราเห็นหรีดนะครับสีเขียวๆเป็นเหมือนใบไม้พุ่มไม้นะครับแล้วมีแท่งเทียนนะครับถ้าแท่นเทียนสี่แท่นนั่นแหละครับคือเรื่องราวของสี่สัปดาห์ของการเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าครับมีคนเขาให้ความหมายไว้ว่าสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับก็คือความหวังสัปดาห์ที่สองก็คือความรักครับสัปดาห์ที่สามก็คือความสุขนะครับแต่ว่าสัปดาห์ที่สามนี่มีพิเศษหน่อยครับอาภรณ์จากสีม่วงอาจจะกลายเป็นสีชมพูนะครับเพราะว่าเป็นสีแห่งความชื่นชมเป็นสีที่ค่อยๆเบ่งบานจากสีม่วงแล้วก็ไปโทนสีชมพูครับและสัปดาห์ที่สี่สัปดาห์สุดท้ายนอกจากเป็นเรื่องของความหวังความรักความชื่นชมสัปดาห์ที่สี่ก็จะเป็นสันติสุขนะครับนี่คือเรื่องราวของการเตรียมเข้าสู่วันพระคริสตสมภพหรือวันคริสต์มาสของคริสตชนนะครับพี่น้องจะไปทำบ้างก็ได้นะครับมีอันนึงครับน่าสนใจพอๆกันก็คือว่ามีการถูกแชร์ในอินเทอร์เน็ตครับในเพจต่างๆนะครับเขาใช้คำว่าปฏิทินเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าครับและเขาก็เอาตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดนี่แหละครับถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบแปดคือวันเริ่มเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าครับแล้วก็เอามาลงถึงวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยและแต่ละวันนะครับเป็นข้อตั้งใจครับเป็นข้อตั้งใจดีเป็นการเตรียมตัว ดีๆเป็นการเตรียมตัวในจิตใจของเรานอกจากจะเตรียมประดับต้นไม้นะครับบางบ้านมีต้นคริสต์มาสประดับต้นคริสต์มาสบางห้างร้านมีพวกเส้นสายรุ้งใดๆต่างๆก็เอามาจัดแต่งแต่การเตรียมภายในจิตใจเตรียมเรื่องของคุณธรรมของเราเป็นสิ่งที่สำคัญครับแล้วเขาก็ลงแต่ละวันเช่นว่ายี่สิบแปดภาวนาให้ผู้ทำร้ายจิตใจของคุณยี่สิบเก้ามีความหวังและคิดบวกภาวนาสำหรับอนาคตสามสิบทำบุญเสื้อผ้าของเล่นไล่เรียงไปเลยครับจนถึงวันที่ยี่สิบสี่ธันวาภาวนาต้อนรับพระเยซูเจ้าครับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่านี้นะครับก็มาจากหนังสือเรื่องเล่าเดือนธันวาการกลับมาของตะเกียงนะครับแปลและเรียบเรียงโดยคุณพ่อเชษฐาชัยเดชครับถ้าอยากอ่านเรื่องราวมากไปกว่านี้สามารถติดต่อเข้ามาที่สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยนะครับหรือร้านคิดสั่งครับอยู่ที่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ของเรานั่นเองนะครับ พระคัมภีร์สัปดาห์นี้นะครับขอใช้พระคัมภีร์ที่เป็นหนังสือในกลุ่มของเราทุกคนต่างมีตะเกียงแต่ชื่อว่าเรื่องเล่าเดือนธันวาการกลับมาของตะเกียงนะครับเป็นบทพระสารเป็นบทพระคัมภีร์จากนักบุญมัทธิวครับบทที่ห้าข้อสิบสี่ถึงข้อสิบหกเขาบอกไว้ว่า ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างส่องโลกเมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขาจะไม่ถูกปิดบังไม่มีใครจุดตะเกียงแล้วเอาไว้ใต้ถังแต่ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียงจะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนในบ้านนะครับนี่คือเรื่องราวของตะเกียงแต่ว่าไม่ใช่เรื่องของตะเกียงอย่างเดียวครับแต่กำลังหมายถึงชีวิตของคนที่ทำดีๆครับเขาก็เหมือนแสงไฟเหมือนตะเกียงที่ส่องทางผู้คนการเตรียมต้อนรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าในวันคริสต์มาสเนี่ยครับเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับถ้าเกิดเราร่วมหรือทำความเข้าใจเราก็จะค่อยๆพบความหมายที่แท้จริงของวันพระคริสตสมภพครับหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับสัปดาห์หน้ายังมี The Spirit of Christmas ครับเมื่อกี้แง้มๆไว้ว่าเรื่องเอสีเขียวสีแดงสีแดงสีเขียวเกี่ยวยังไงกับคริสต์มาสครับสัปดาห์หน้าฟังกันใหม่นะครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ